สวัสดีครับ ช่วงของรายการ The Leader Insight ในช่วงนี้นะครับ มาพบกับรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มนตรี โสคติยานุรักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจนะครับ วันนี้อาจารย์จะมามองนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับ ว่าตอบโจทย์เศรษฐกิจที่ประเทศชาติต้องการมากน้อยแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ครับคุณจิระครับท่านผู้ฟังครับ ครับก็หลังจากรัฐบาลได้มีการแถลงนโยบายไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายด้านเศรษฐกิจก็มี ดูเหมือนจะมีมิติใหม่ๆเกิดขึ้นหลายรูปแบบนะครับก็คือทีมเศรษฐกิจซึ่งจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านและนะครับและก็มาจากภายนอกซึ่งอาจจะมีความคล่องตัว มีความอิสระในวิธีการและก็มีรูปแบบของการบริหารจัดการซึ่งอาจจะเป็นอีกตัวแบบหนึ่งซึ่งก็หวังว่าน่าจะตอบโจทย์หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการค้าเรื่องอุตสาหกรรมนะครับซึ่งรวมทั้งพลังงานด้วยนะครับแต่วันนี้เราคงจะมาเน้นเรื่องนโยบายเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับซึ่งอาจจะใกล้ตัวเรามากหน่อยนะครับซึ่ง ทีนี้ก่อนที่จะไปดูตรงนี้นะครับก็มีศัพท์สั้นๆซึ่งรัฐบาลบอกว่านโยบายก็คือนโยบายคืออะไรครับกระตุ้นสั้นนะครับและก็ได้ผลระยะยาวนะครับแล้วก็กระจายตัวทั่วถึงก็ดูเหมือนก็พยายามจะสื่อว่าน่าจะตอบโจทย์ปัญหาของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงสี่เดือนของปีนี้นะครับเพราะจริงๆพื้นฐานของเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นเราเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่พึ่งพาต่างประเทศค่อนข้างเยอะด้วยพื้นฐานนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเราพึ่งพาต่างประเทศสูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับโดยผ่านการ ส่งออกการท่องเที่ยวและรวมถึงเรื่องการลงทุนจากต่างประเทศด้วยนะครับเนื่องจากว่าประเทศไทยประชากรเราไม่เยอะเราแค่หกสิบเจ็ดล้านคนรายได้ต่อหัวเราก็ไม่สูงมากนะครับประมาณ เจ็ดพัน เหรียญต่อคนต่อปีหรือประมาณราวๆ สองแสนห้าหมื่น บาทต่อคนต่อปีหรือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งถือว่ากำลังซื้อของคนไทยเนี่ยไม่ได้สูงมากเพราะฉะนั้นจะหวังจะขับเคลื่อนอย่างเดียวก็คงจะลำบากนะครับเพราะที่ผ่านมาเราก็เลยพึ่งพาต่างประเทศค่อนข้างเยอะโดยผ่านกลไกจากการส่งออกนะครับการท่องเที่ยวเพราะเศรษฐกิจโลกเนี่ยครับความใหญ่ของเศรษฐกิจโลกคือในเชิงของประชากรก่อนแล้วกันประชากรทั้งโลกเนี่ยก็ประมาณราวๆเกือบๆ แปดพัน ล้านคน ของเรานี่แค่ หกสิบเจ็ด ล้าน เพราะนั้นมีนอกประเทศไทยอีกประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าล้านคน ซึ่งตรงนี้แหละครับกำลังซื้ออีกมหาศาล ขณะเดียวกันมามองดูมันขนาดเศรษฐกิจ เศรษฐกิจเราก็วัดในเชิงของรายได้ ก็คือเอารายได้คนในประเทศมาบวกกัน และเอารายได้คนทั้งโลกบวกกันเนี่ยครับ ทั้งโลกบวกกันเนี่ยครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง ติเลียนนะครับ ก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ติเลียน ก็คือล้านล้านเหรียญ คิดเป็นเงินบาทก็ออกประมาณราวๆ สามพันห้าร้อย ล้านล้านบาท นี่คือกำลังซื้อจากทั้งโลก ขณะที่ประเทศไทยเราเนี่ยครับ มีประชากรแค่ หกสิบเจ็ด ล้านคน ขนาดเศรษฐกิจของเรานี่แค่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ของทั้งโลก เพราะฉะนั้นตลาดโลกนี่ยังเหลืออีกประมาณ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราจึงอยู่ได้ด้วยปัจจัยภายนอกนะครับ นะครับ ซึ่งในอดีตก่อนหน้าปี สี่สิบ เนี่ยครับ เราพึ่งพาต่างประเทศประมาณ หกสิบ และในประเทศประมาณ สี่สิบ เพราะว่าเศรษฐกิจของไทยในช่วงก่อนปี สี่สิบ นั้น เราเติบโตค่อนข้างดี ระหว่างปี สามสิบ สี่สิบ นั้น เราถือว่าเป็นประเทศที่มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยช่วง สามสิบ ถึง สี่สิบ นี่สูงสุดของโลก ยุคสมัยนั้นหรือประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และเรามีอยู่ สาม ปีที่อัตราการเติบโตนะครับ เป็นเลขสองหลัก เราเคยสูงสุดถึง สิบสามจุดสอง สิบสองจุดห้า และก็ สิบเอ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้นในช่วง สิบ ปีระหว่าง สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้น เศรษฐกิจของไทยก็เติบโตค่อนข้างสูง ความหมายก็คือรายได้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเราก็เพิ่มขึ้น ทุกปีทุกปี กำลังซื้อเราก็มากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงสมัยนั้นเนี่ยประเทศไทยเราก็เลยมีกำลังซื้อในประเทศที่มีขยายตัวทุกปีสูง ก็จะช่วยเศรษฐกิจไปส่วนหนึ่ง เราก็พึ่งพาต่างประเทศน้อยหน่อย แต่พอหลังปี สี่สิบ เราเจอปัญหาวิกฤตนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วง ยี่สิบ ปีหลังก็คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น อัตราการเติบโตของเราเนี่ย ขยายตัวได้ ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็คือช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบ ปีหลังนี้ เราเติบโตเฉลี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้นเอง ซึ่งอันนี้ก็ถือว่า ทำให้รายได้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเราก็เพิ่มขึ้นต่อปีไม่สูงมาก กำลังซื้อก็เลยไม่เพิ่มขึ้นไม่มาก เพราะนั้นเราเลยพึ่งพาต่างประเทศในสัดส่วนที่สูงขึ้นตามลำดับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยง ซึ่งระยะยาวเราจำเป็นต้องแก้ไขปัญหานี้ก็คือว่าทำยังไงให้เศรษฐกิจเราเติบโต อันนี้ก็เลยเป็นโจทย์หนึ่งข้อก็คือว่าทำยังไงให้ตัวเลขการเติบโตเศรษฐกิจกลับคืนมา เพราะว่าในประเทศประเทศข้างเคียงเวียดนามนี่โตได้ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สิ่ง ฟิลิปปินส์อินโดก็ประมาณหกมาเลเซียก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า นอกจากนี้ประเทศข้างเคียงของเราอีกประเทศหนึ่งก็คืออินเดียซึ่งปีนี้ก็เติบโตได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับจีนเองนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับเติบโตได้อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็การเติบโตก็ชะลอลงเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าของไทยเราเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งก็คือว่าการเติบโตเราต่ำกว่าที่เราควรจะเป็นซึ่งตรงนี้ก็เลยจะบั่นทอนกำลังซื้อเพราะฉะนั้นนี่ครับปัญหาจากปัจจัยตรงนี้นะครับการพึ่งพาต่างประเทศ ในสัดส่วนที่สูงนั้นก็มีทั้งบวกและลบความหมายบวกก็คือว่าถ้าเศรษฐกิจโลกเขาดีเขาเติบโตเราก็ได้อานิสงส์ด้วยเศรษฐกิจเขาดีเขามาเที่ยวไทยมากๆเราก็ได้อานิสงส์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าประเทศไทยเรามั่นคงมีโอกาสเขาก็จะเข้ามาลงทุนก็จะช่วยเราอีกส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดต่างประเทศมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเขาก็จะไม่สามารถจะซื้อของเราได้ประการที่สองเขาไม่มีเงินเขาก็ไม่มาเที่ยวเรานะครับการที่สามถ้านโยบายเราไม่ชัดเจนนะครับ เขาก็ไม่มาลงทุนอีกนะครับเพราะฉะนั้นตัวแปรนอกประเทศก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งมีความเสี่ยงนะครับและยิ่งในช่วงปีนี้ก็มีประเด็นเรื่องของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีมาตรการภาษีมาด้วยก็เลยยิ่งเจอปัจจัยเสริมปัจจัยอื่นเข้ามาอีกซึ่งมีความไม่แน่นอนสูงมากนะครับมาตรการต่างๆออกมานั้นก็พูดได้ง่ายๆคือแทบจะเป็นรายวันเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะปรับตัวลำบากนะครับและอีกประการหนึ่งก็ที่เป็นประเด็นอีกก็คือเรื่องของ อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาท ก็แข็งค่าขึ้นสูงมากนะครับพูดง่ายๆคือสามสิบเอ็ดบาทกว่าต่อหนึ่งดอลลาร์ซึ่งถือว่าอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งจะมากระทบตัวเลขของการ ส่งออกเพราะว่าการที่ค่าเงินแข็งทำให้ส่งออกเราก็จะแพงขึ้นในสายตาผู้ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเราจะแข่งขันเขาได้หรือไม่จากต้นปีถึงบัดนี้นะครับค่าเงินบาทแข็งขึ้นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่เวียดนามเนี่ยค่าเงินเขาอ่อนเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยครับเราก็จะเป็นรองเวียดนามประมาณเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้ก็คือตัวอย่างเพราะฉะนั้นในเชิงการแข่งขันเนี่ยครับค่าเงินก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือต่างประเทศถ้าจะมาเที่ยวเมืองไทยถ้าค่าเงินเราอ่อนเขาก็จะจ่ายเงินน้อยนะครับถ้าเงินแข็งเขาก็ต้องจ่ายเงินมากซึ่งก็จะมีผลทำให้ค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยว ก็จะแพงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีผลกระทบเป็นตัวเลือกและเขาก็อาจจะไปที่อื่นก่อนละประการถัดมาก็คือถ้านโยบายไม่ชัดเจนนะครับการเมืองไม่มีเสถียรภาพต่างประเทศเขาก็บอกงั้นเขาก็ยังไม่มาแหละเขาก็รอดูนโยบายที่ชัดเจนรอดูนโยบายรัฐบาลชุดใหม่จะเป็นยังไงอย่างตอนนี้รัฐบาลอยู่แค่สี่เดือน ต่างประเทศเขาก็อาจจะบอกว่างั้นก็ขอรอดูก่อนแล้วกันว่า ชุดใหม่ก็คือประมาณกลางปีหน้าเมษาปีหน้ารัฐบาลชุดใหม่จะมีนโยบายอย่างไรเพราะว่าการที่เขาเอาเม็ดเงินมาจำนวนมากมาลงทุนเขาก็ต้องรอความชัดเจนด้วยอันนี้ต้องเห็นใจนะครับผู้ลงทุนเพราะฉะนั้นไอ้ตัวแปรข้างต่างประเทศเนี่ยก็เลยเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นปัจจัยที่เสี่ยงที่รัฐบาลจะต้องเผชิญด้วยนี่คือซีกของต่างประเทศส่วนซีกในประเทศเองเนี่ยครับก็มีปัญหาอะไรปัญหาก็คือปัญหาเรื่องของหนี้ครัวเรือนซึ่งก็ยังอยู่ในสัดส่วนที่สูงนะครับประมาณราวๆ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับในสายตาของ ทางวิชาการแล้วก็บอกว่าตัวเลขนี้นะครับยิ่งน้อยก็ยิ่งดีนะครับและก็หลายๆประเทศเขาก็บอกไม่ควรจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบเก้า อยู่แถวๆประมาณ เก้าสิบ บวกลบเนี่ยมาตลอดเลยนะครับแต่ต้องเรียนว่านี่คือหนี้ ครัวเรือนในระบบเท่านั้นไม่ได้นับหนี้ครัวเรือนนอกระบบนอกระบบความหมายก็คืออ่าที่ไปกู้กันเองและก็ไม่ได้นับหนี้สหกรณ์ด้วยอยู่ในก้อนนี้เพราะฉะนั้นถ้าบวกหนี้นอกระบบและหนี้สหกรณ์เข้าไปด้วยเนี่ยครับหนี้ก้อนนี้ก็อาจจะสูงกว่านี้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวบั่นทอนเพราะหนี้มากนะครับเราก็ต้องคืนหนี้รายได้ส่วนหนึ่งก็ต้องเอาไปชำระหนี้นะครับก็จะเหลือเงินใช้จ่ายน้อยเพราะนั้นก็จะกระทบต่อกำลังซื้อขณะเดียวกันในช่วงที่ผ่านมาก็เจอปัญหาเรื่องของแพงด้วยจากเงินเฟ้อในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือภาระก็เริ่มสูงขึ้นนะครับขณะเดียวกันที่ผ่านมาก็มีการขึ้นดอกเบี้ยไปนะครับเมื่อสองปีที่แล้วทำให้ภาระหนี้ก็ยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยอันนี้ก็จะเป็นประเด็นปัญหาซึ่งจะกระทบต่อภาคครัวเรือนขณะเดียวกันเศรษฐกิจเองก็ยังไม่ได้กลับคืนมาสู่สภาพเดิม นะครับประชาชนก็ยังมีงานกลับมาไม่เต็มที่หลังจากวิกฤตการณ์โควิดเพราะนั้นรายได้ก็ยังไม่กลับมาเต็มรูปแบบขณะเดียวกันรายจ่ายก็เพิ่มขึ้นเพราะนั้นกำลังซื้อก็จะถูกบีบและนั่นก็หมายถึงจะมีผลต่อ ภาระการจับจ่ายใช้สอยของภาคครัวเรือนอีกส่วนหนึ่งก็คือภาคธุรกิจเองนะครับพอภาคครัวเรือนขาดกำลังซื้อนะครับธุรกิจเองก็อยู่ลำบากและกระแสเงินก็ไม่ค่อยมีโรงงานก็ผลิตน้อยลงตอนนี้ก็มีตัวเลขบ่งชี้ว่านะครับการใช้งานของเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเต็ม capacity ก็ประมาณหนึ่งร้อยตอนนี้ใช้อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต่ำกว่า พูดง่ายๆคือต่ำกว่ากำลังผลิตนั่นเองก็คือมีพื้นที่กำลังผลิตว่างเพราะกำลังซื้ออาจจะไม่สูงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตอบโจทย์นั่นก็คือจะมีปัญหาต่อภาค ธุรกิจแล้วครับ โดยเฉพาะยิ่ง เอส เอ็ม อี ก็จะลำบากหน่อยแล้วครับ จะหมุนยังไงสภาพคล่องเป็นยังไง จะไปกู้เงินธนาคารมาก็มีข้อจำกัดนะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ็น พี แอล ก็เริ่มทยอยมา เพราะฉะนั้นภาคสถาบันการเงินเองก็ปล่อยสินเชื่อก็ระวังมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาภายในประเทศ ส่วนรัฐบาลเองเนี่ยครับก็มีข้อจำกัดอีกเหมือนกันก็คือว่ารัฐบาลเองก็มีงบประมาณแผ่นดิน บังเอิญงบแผ่นดินเนี่ยครับก็มีสองส่วนรายได้กับรายจ่าย รายได้ของเราเนี่ยครับมีข้อจำกัดเนื่องจากเศรษฐกิจเติบโตน้อย ทำให้รายได้จากภาษีก็เลยไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ ขณะเดียวกันรายจ่ายก็ต้องมีสุดท้ายก็เลยเกิดการ ติดลบก็นั่นคืองบประมาณขาดดุล ซึ่งขาดดุลเสร็จเราก็ต้องไปกู้เงินมา ตอนนี้มันก็เลยมีหนี้สะสมสะสมอยู่นะครับ รวมกันขณะนี้ก็ประมาณราวๆ สิบสอง ล้านล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วนก็ประมาณราวๆ หกสิบหก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งกรอบวินัยการเงินคลังก็เขียนไว้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรเกิน ซึ่งจะเหลือพื้นที่ทางการคลังเนี่ยเหลืออยู่ประมาณแค่ สามเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเม็ดเงินก็ราวๆประมาณสักประมาณสักราวๆ หกแสนล้านบาท เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยเสี่ยงปัจจัยหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับด้วยเงื่อนไขเหล่านี้เนี่ยครับ จะทำยังไงนะครับ ปัจจัยภายนอก ก็ต้องระวังภายในก็มีข้อจำกัดนะครับ สุดท้ายรัฐบาลก็ออกมาว่าเมื่อรัฐบาลก็ต้องเห็นใจก็รัฐบาลเข้ามาอยู่แค่ช่วงสี่เดือน ก็เลยมีนโยบายว่า ต้อง เอ่อ พูดง่ายๆคือกระตุ้นระยะสั้นนะครับ และก็หวังผลระยะยาว และจะก่อให้เกิดกระจายรายได้เพื่อตอบโจทย์ด้วย นั่นก็คือทำให้เศรษฐกิจมีการเติบโตนะครับ ขณะเดียวกันก็ต้องกระจายให้ทั่วถึงด้วย นั่นคือภารกิจของการบริหารของรัฐบาล ซึ่งสุดท้ายเนี่ยครับ ก็มีการแถลงนโยบายในสภา ก็คืออันแรกก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจเฉพาะหน้า โดยใช้กลไกของนะครับ คนละครึ่ง plus นะครับ ก็คือประยุกต์จากคนละครึ่งเดิม และก็เติมเข้าไปนะครับ ให้หลากหลายกลุ่ม และก็เพิ่มเม็ดเงินนะครับ โดยใช้งบของปี หกแปด ซึ่งตกค้างอยู่ สองหมื่นห้าพัน ล้าน และก็งบกลางของปี หกเก้า เติมเข้าไปอีกหมื่นกว่าล้านนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยเม็ดเงิน ได้ประมาณส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือหวังว่าจะกระตุ้น อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่จะต้องไปเน้นว่าจะเน้นกลุ่มไหน และก็จะเน้นระดับไหน และร้านค้าควรจะเป็นร้านค้าใดนะครับ เพื่อให้เม็ดเงินมันหมุนมากสุดและกระจายมากสุดนะครับ ซึ่งตรงนี้แต่ผลทางเศรษฐกิจนั้นจะมากแค่ไหนนั้น คงจะต้องมองดูว่าเราจะคุมไม่ซื้อสินค้าในประเทศอย่างเดียวไหม หรือสินค้าอะไรก็ได้ อันนี้ก็อาจจะหวังผลได้ระดับหนึ่ง แต่อย่างน้อยมีเม็ดเงินหมุนเข้าสู่ ร้านค้าย่อยพวก เอส เอ็ม อี
ล่าสุดที่ทางแบงก์ชาติ
ครับ
ออกมาเปิดเผยฮะอาจารย์ว่า คาดว่าโครงการนี้กระตุ้นเศรษฐกิจได้สัก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ พอไหมฮะ มากพอไหมฮะ
ก็คือก็คือก็ต้องเห็นใจนะครับ ก็คือเวลาสั้นและอย่างคือการกระตุ้นแบบนี้เนี่ยคือเน้นการจับจ่ายใช้สอยเป็นหลัก แต่อาจจะหวังผล ถ้าจะหวังผลมากกว่านี้ก็อาจจะบอกว่าจะต้องใช้จ่ายร้านค้าประเภทใด นั่นคือให้หมุนมากรอบ แต่เดียวกันถ้าให้มี value chain มากขึ้นก็คือ เอ่อ ใช้จ่ายแล้วก็จะมีผลต่อนำไปสู่การจ้างงานการผลิตเกิดขึ้น เช่นถ้าเขาซื้อสินค้าในประเทศทำให้ผู้ผลิตก็จะมีงานและก็มีรายได้และก็จ้างงานต่อไป แต่ถ้าเกิดไม่ได้กำหนดบางส่วนเขาก็ซื้อของจากต่างประเทศ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่า เอ่อ เม็ดเงินก็จะไหลออกนอกประเทศเลย ตัวอย่างเช่นสมมุติ เอ่อ เราเอาเงินไปซื้อของชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นของนำเข้านะครับ จำนวน ห้าร้อย บาทนะครับ ของชิ้นนั้นเป็นนำเข้าทั้งหมดเลย นั่นก็คือเราก็จะต้องเม็ดเงิน ห้าร้อย บาทเนี่ยก็ต้องส่งไปต่างประเทศเลย เช่นสมมติของในราคา สี่ร้อย ร้านค้ากำไร หนึ่งร้อย เม็ดเงินที่หมุนในประเทศจะแค่ หนึ่งร้อย บาท ไม่ใช่ ห้าร้อย เพราะ สี่ร้อย ต้องออกนอกประเทศ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นซึ่งก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ เพียงแต่ว่าจะกำกับจะคุมได้แค่ไหนนะครับ นะครับ หรือว่าจะเน้นอะไรต้องขึ้นอยู่กับเป้าหมายก่อน ถ้าเน้นให้เกิดการหมุนเม็ดเงินนะครับ เพื่อช่วยร้านค้า อันนั้นคือประการหนึ่ง แต่ถ้าเกิดหวังผลการเติบโตด้วยก็ต้องมองในเชิงของให้เกิดการจ้างงาน เกิดการผลิต ให้มี value chain ให้มันยาวขึ้น อันนั้นก็จะช่วยนะครับ ประการที่สองก็คือใช้วิธีการลดภาระภาคครัวเรือนก็คือลดหนี้ อันนี้ก็คือใช้วิธีการอาจจะตั้งกลไกขึ้นมาคล้ายๆกับการ ดึงหนี้ของภาคครัวเรือนมาอยู่ที่สถาบันชนิดหนึ่ง คล้ายๆ เอ เอ็ม ซี นะครับ สมัยตอนปี สี่สิบ เราก็มี Asset Management Corporation ก็คือเอาหนี้จากสถาบันการเงินออกมา แล้วก็มาจัดการมาบริหาร แล้วก็มาลดการผ่อนชำระให้น้อยลง ทำให้ประชาชนก็มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้น ก็ช่วยหมุนอีกแรงหนึ่ง อันนี้ก็คือช่วยบรรเทาภาระหนี้ของภาคครัวเรือนด้วย และก็ช่วยกำลังซื้อให้มากขึ้นด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่รัฐบาลแถลงก็คือเน้นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับ เอส เอ็ม อี เพราะช่วงหลังนะครับ เอส เอ็ม อี นะครับ ซึ่งสายป่านอาจจะมีข้อจำกัด และการเข้าถึงแหล่งเงินอาจจะมีน้อย ก็ใช้กลไกให้เพิ่มสภาพคล่องโดยการให้ เอส เอ็ม อี สามารถเข้าถึงแหล่งเงินได้มากขึ้น โดยมีบสย.จะเข้าเป็น ไปช่วยนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกลไกหนึ่งที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี ก็มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงิน ข้อที่สี่ก็คือเพิ่มการออมนะครับ อันนี้ก็คือให้ประชาชนมีการออมเพื่อหวังผลระยะยาวก็คือหลังเกษียณเป็นต้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ประยุกต์จากของเดิมก็คืออาจจะเป็น การออมผสมการลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ก็คงเป็นการประยุกต์ อีกส่วนหนึ่งก็คือมองไปถึงอนาคตก็คือรัฐบาลบอกว่าจะลงทุนอนาคตนะครับ ก็คือเทคโนโลยีใหม่นะครับ อะไรใหม่ๆ เพื่อให้มีการรองรับ เพราะเราต้องสร้างเครื่องยนต์ชิ้นใหม่ขึ้นมา เพราะพูดง่ายๆคือเศรษฐกิจของไทยเนี่ยคล้ายๆกับเราเป็นเครื่องยนต์ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ เรามีเครื่องยนต์ต่างประเทศหนึ่งตัวนะครับเห็นภาพ แล้วก็ภาคครัวเรือน ภาคธุรกิจ แล้วก็ภาครัฐบาลก็มีสี่เครื่องยนต์ใหญ่ๆ ตอนนี้เครื่องยนต์ต่างประเทศเนี่ยตัวแปรค่อนข้างเยอะนะครับ ในประเทศเองภาค ครัวเรือนก็หนี้ก็เยอะ ภาคธุรกิจเองสภาพคล่องก็ไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือภาครัฐซึ่งอาจจะมีเครื่องมืออยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ภาครัฐเนี่ยครับ รัฐกำกับดูแลเองได้ ขณะที่ภาคเอกชนและภาคครัวเรือนนั้น รัฐต้องสร้างกลไกให้เอกชนและภาคครัวเรือนนั้นเขาเกิดการใช้จ่ายเกิดการลงทุน เพราะนั้นรัฐเองบริหารทางด้านการคลังอาจจะด้วยเวลาสั้นๆอาจจะทำได้ง่ายกว่า แต่จริงๆผมมองว่าภาคต่างประเทศยังเป็นอีกตัวแปรที่สำคัญจริงๆก็คือยังมีขนาดเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ แล้วก็ยังมีบางเครื่องยนต์ของต่างประเทศที่ยังพอไหวอยู่นะครับ อันนี้แต่บังเอิญมันอยู่นอกเหนือภารกิจของภาครัฐก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน ตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนอีกเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง บังเอิญเราก็มีผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านใหม่เข้ารับตำแหน่งนะครับ วันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยครับนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งก็คือว่าเรื่องของกลไกจะดูแลทำยังไงค่าเงินของเรามีความพร้อมในเชิงของการแข่งขัน เช่นค่าเงินเราแข็งเกินไปไหม อันนี้เป็นภารกิจของแบงก์ชาติ ซึ่งรัฐบาลไม่สามารถจะไปชี้นำได้ในสภาห้ามพูดนะครับ ซึ่งก็ไม่แตะเรื่องนี้นะครับ ในสภาก็จะพูดแค่นโยบายการคลังนะครับ ส่วนแบงก์ชาติก็จะมีกลไกทางการเงิน ซึ่งคงจะต้องมาดูแลตรงนี้ และก็มาเสริมด้วย แล้วล่าสุดเนี่ยครับ สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือต่างประเทศ ฟิต ก็ได้มีการปรับลดของไทยลง อย่างที่เรามีการคาดกันไว้นะครับ ก่อนหน้านี้มูดี้ปรับลดลงไปแล้ว แล้วก็ฟิตก็ปรับลดลงเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกไม่นานก็อาจจะมีของ เอส ซี บี ตามมา อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยง ซึ่งก็ต้องคำนึงถึงด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าอันนี้จะเป็นบรรยากาศของการเชื่อมั่นจะหายไปต่างประเทศจะมาลงทุนไหม ถ้าประเทศมีความ ไม่ค่อยมีเสถียรภาพเศรษฐกิจอาจจะถูกจัดแล้วมีปัจจัยเสี่ยงเยอะ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราคงต้องพึ่งทั้งนโยบายการเงินการคลังผสมผสานกัน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับธนาคารแห่งประเทศไทยครับ ว่าจะมีนโยบายการเงินมาช่วยเสริมในแง่ของภาคครัวเรือนอย่างไร และก็ภาคธุรกิจอย่างไรนะครับ แล้วก็ในเชิงของ ค่าเงินว่าจะทำยังไงนะครับ รวมทั้งดอกเบี้ยด้วย ซึ่งเป็นกลไกของแบงก์ชาติที่จะช่วย ซึ่งยังเหลือประมาณ สาม เดือนยังมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินอีก สอง รอบในปีนี้ เพราะนั้นก็คงต้องติดตามนะครับว่าผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยท่านใหม่อาจจะมาช่วยเสริมและมาตอบโจทย์ตรงนี้ได้อีกแรงหนึ่งหรือไม่นะครับ
ครับอาจารย์ให้คะแนนเท่าไหร่ฮะถ้าดูจากการแถลงนโยบายเฉพาะด้านเศรษฐกิจเนี่ยล่าสุดรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะมีการประชุมครม.เศรษฐกิจสักบ่ายวันจันทร์ด้วยจะน่าจะเริ่มได้ในสองสัปดาห์
ก็คือผมว่าก็เป็นความตั้งใจนะครับ ทีนี้ด้วยข้อจำกัดของเงื่อนเวลานะครับ แต่จริงๆตรงนี้ผมว่าถ้าดูตัวเนื้อก็คือตีโจทย์ อ่า ก็คือตีโจทย์ได้ก็ถูกถูกต้องนะครับ เพียงแต่ว่าขั้นตอนในการบริหารจัดการนี่เป็นอีกระบบหนึ่ง ก็คือเนื่องจากว่าท่านเหล่านี้เนี่ยครับมาจากสายเอกชนก็มีมาจากสายต่างๆก็มีคือมีความเข้าใจแต่กลไกเนี่ยครับผมว่าอันนี้เป็นเรื่องของการบริหารและนะครับ ก็คือว่าเครื่องยนต์ของเราเนี่ยครับพูดง่ายๆคือถ้าเปรียบเอ่อเราเหมือนประเทศเหมือนรถยนต์ก็คือเครื่องยนต์เราก็เก่านะครับ เพราะนั้นก็คือ จะทำยังไงก็คือ จะปรับแก้จะเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่มันต้องใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเอาเครื่องยนต์เก่ามาแต่ทำยังไงนะครับ ก็คือต้องเสริมต้องปรับยังไง และก็คือเรามีคนขับซึ่งอาจจะมีความพร้อมนะครับแต่ขับเครื่องยนต์ที่เก่าจะทำยังไงนะครับ
ครับ
ด้วยความชำนาญของผู้ขับ ด้วยความสามารถของผู้ขับก็อาจจะพอไหวอยู่ แต่ถ้าเกิดมีเวลามากกว่านี้เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับ เช่นอาจจะไปเอาเครื่องยนต์ซึ่งรุ่นใหม่ ซึ่งอาจจะมีมลภาวะน้อยนะครับนะครับ เป็นต้นอันนี้ก็อาจจะช่วยได้ดีกว่านี้นะครับนะครับ
ครับนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะฮะว่าในทางปฏิบัติแล้วจะขับเครื่องยนต์นี้ได้ มีประสิทธิภาพแค่ไหนนะฮะมาติดตามกับอาจารย์ดรมนตรีนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ